สวัสดีครับพวกเราโอ๊ตก็กลับมาครั้งคลิป Battle Digimon นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเลนเคกับ RoyalKnight นั่นเอง เป็นของเสริมของบล็อก สิบสาม กับ อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม หรือ สี่ นะ ศูนย์สี่ ป่ะ
สี่เยสสี่
ศูนย์สี่ นั่นเอง โอเคก็มาเริ่มกันเลย
สี่หมื่นสองมันสอง
วันนี้วันอะไรวะ
วันพุธ
วันพุธต้องลงคลิป
ไอ้เหี้ยชนะอยู่แล้วเหลี่ยมอ่ะ
โคตรเหลี่ยม
ใส่โชว์ปึ๊บจังเกโบยโอย ฟักไข่ ฟักไข่
เหี้ยโดนโดนกูแพ้ใช่ไหม
โซสองลดไปห้าคอร์ส
เอาเราครั้งแรกที่เล่นเราการอะไร
แบบเนี้ย
เฮ้ยเหลี่ยมไอ้เหี้ย
โทเรียมอน
ไม่เป็นไร
โอ้ยเก้าไม่โกงไอ้เหี้ย คิวหมดกองไอ้เหี้ยปล่อยปล่อย
เทิร์นจั่วเริ่มเมนเฟส ยัด ยัด ออกสนามจั่วหนึ่ง
หวานไปเมื่อ
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดผ่านแล้ว
โอ้ย เพื่อนเก่งเกิน
ส่งเยอะจัง
ชิวแล้วแค่สี่พันลองการเลยก็ไปใบเดียว ชิวกากนะ
ชูก้า ชูก้า ลืน ชูก้า ชูก้า ลืน
แต่แต่ก็เก่ง
เปิดไข่ ยัด
เขาบอกสุขภาพกาก
ใส่คุณคุณวะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดยิงหกพันลง
มาจาก
โชคดีที่กูรู้จักคำว่าจบเทิร์น
มันไม่ได้มาจากมือ
แม่มึงได้อีกห้าแล้วห้าเมมเฮีย
กากอะไร
ตี
เออ
ตีเลงเค
แย่แล้ว
ดิจิมอนจัวแล้วก็ ลดสองคอจำ จ่ายสอง โอ้นอน
สองตอนแรกชนะด้วย
อ่าสิบสองบวกห้าพันสิบเจ็ดสองพันสิบเก้าสองเช็ค ตีเสร็จเก็บ สตีลสกิลมาตีเสร็จ โวไฟเตอร์โหมดลบสองคอร์ส แล้วก็เอา
เตะไปแต่กอง
ขึ้นมือไปใต้กองผ่านละ
เทิร์นจัว แย่แล้ว เยอะเท่าไหร่ โอ้ มันเกินอยู่แล้วล่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบหก
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามยิงหมื่นสามผ่านแล้ว
ยิงหกพันไม่ได้ไหม
ก็ทำไมส่งมาเท่าไหร่นะ
ส่งมาสอง
ยี่ใหญ่กู ยิงไม่เลยสัส
เรด
อ๋อกดกดเอ้ยเออกดลงฟรีก่อนเฮ้ยไม่ได้มันยังไม่ไม่ครบสามตัวอะไรอะไร
คือไม่ไม่ไม่เบิร์ทั้งหมดเหรอ
ไม่เอาอะ ไม่เอาอะ ยี่เดี๋ยวนะกูค่อยลงทุกบอลก็ได้ อย่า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 
อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยชิคารุมอนครับเมื่อเมื่อมีเพลว่าบนสนามจะลดจะลดคอร์สสองคอร์สจ่ายหนึ่งคอร์สลง
เอ้ย ไอ้สัส อย่านะ เฮียแล้ววิเลจชนะเด็กนี้แม่ง
ตี
สูงกว่ารอยัลไนท์กูด้วย
ลิงเค ขออ่านเทคลิงเคหนึ่ง มันนอนสีเขียวป่าวะ
ไม่ เอ้ย ไม่ นอนสีเขียวไม่ได้ ไม่ใช่นอนสีเขียว ไม่งั้นนอนแม่ไม่ได้
อ๋อนอนแม่ไม่ได้โอเค ลิงเค
<laughs>
จั่วบวกพันหนึ่งแล้วก็ขยับ ใช้ ใช้กี่คอร์สวะลบสองคอร์สใจหนึ่งคอร์สในการโว จั่วหนึ่ง สกิล เมื่อเห็นตัวอื่นโวมา จะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็ตัวที่โวมาจะบวกสามพัน อ่าเก้าพันบวกสามพันเป็นหมื่นสองสองเช็ค
รู้ไหมว่าสีเขียวกูเวลากูยาวเข้าขันมีอะไรเสมอ X โปรแกรมเท่าไหร่นะสิบสอง
สิบสอง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตีเสร็จทุบ
ชุบเลยเหรอ
เออ
เก่งไปเปล่า
ท็อปสี่
จบเดินตายปะ
จบเธอไม่ตาย
ไม่ตายด้วย เก่งเกินไอ้เหี้ย ส่งซะเยอะเลย เตินจัว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดขอสองไส้แล้วก็ดีด
อ๋อคอแล้วดีเลยไม่ต้องมีตัวอื่นลงก่อนนะ
มันเห็นเขาบอกว่า เห็นตัวเองลงไม่ได้
ได้ด้วย ว่า
อุบาท เอ๊ะ กูแพ้ไปดีกว่า
ตี
ก็จบแล้วกับคลิป
เล่นเค
Battle Digimon นะครับ ก็เป็นฝ่ายเรนเคที่ชนะไปนะครับ โอเค ชนะแบบงงๆเลยอ่ะกูลืมดูบอร์ดเลยอ่ะโอเค
โอ้โหไอ้เหี้ย
ก็ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ก็ฝากขอบคุณร้าน Yellow Bee Card Game นะครับ เอ๊ะเราจะฝากขอบคุณทำไม แล้วก็ขอบคุณเลยเออขอบคุณร้าน Yellow Bee Card Game นะครับ ที่ให้สถานที่ถ่ายทำครับ แล้วก็ อย่าลืม Otsuuu Merchandise ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท สนใจสอบถามได้ที่เพจ Otsuuu นั่นเอง โอเค สวัสดีครับพอแค่นี้ครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จ้าเลย
ขอพี่เลี้ยวอีพีเลี้ยวไฟเตอร์ขึ้นบกเลย
ได้